ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับทางสาธารณะนะครับถูกบุกรุกเนี่ย องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยหากไม่ดำเนินการ จะถือว่าละเลยต่อหน้าที่หรือไม่นะครับ เรื่องนี้ก็นำมาจากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับที่ออ่างเจ็ดสองศูนย์ ทับสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดนะครับก็นำมาจากเว็บไซต์ของศาลปกครอง ซึ่งเป็นอุทาหรณ์คดีปกครองนะครับไฟล์เอกสารเนี่ยก็จะแนบลิงก์เอาไว้ในคำอธิบาย ด้านล่างของคลิปนะครับ โดยคดีนี้นะครับก็จะมีกฎหมายเกี่ยวข้องด้วยกันก็คือ พระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมาตราห้าสิบเก้าแล้วก็มาตราหกสิบแปดวงเล็บแปดแล้วก็พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมาตราสิบหกวงเล็บยี่สิบเจ็ดแล้วก็ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการ ดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ซึ่งคดีเรื่องนี้นะครับผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาได้ซื้อที่ดินในบริเวณใกล้เคียงนะครับโดยต้องการนำรถบรรทุกดินเนี่ยเพื่อเอาไปถมดินในพื้นที่ตัวเองนะครับโดยประสงค์จะใช้เส้นทางสาธารณประโยชน์ดังกล่าวเนี่ยแต่ว่า ไม่สามารถเข้าออกได้เนื่องจากว่า มีผู้บุกรุกที่สาธารณะบริเวณดังกล่าวอยู่นะครับก็เลยไปยื่นคำร้องต่อ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยซึ่งก็ ไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับก็เลยมาฟ้องนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้ถูกฟ้องในคดีนี้ ซึ่งผู้ถูกฟ้องคดีหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับก็ได้ไปตรวจ พื้นที่นะครับพบว่ามีราษฎรบุกรุกนะครับ สร้าง สิ่งปลูกสร้างไว้ในบริเวณดังกล่าวนะครับซึ่งก็อยู่กันมานานนะครับ ซึ่งผู้ถูกฟ้องเนี่ยก็ได้มีหนังสือแจ้งให้ผู้บุกรุกเนี่ยดำเนินการรื้อถอนออกไปนะครับแต่ว่าก็ไม่ปรากฏว่ามีการรื้อถอนออกไปนะครับก็เนื่องจากว่าฐานะยากจนนะครับไม่มีเงินรื้อถอนหรือยังไม่มีที่ทำกิน และผู้ถูกฟ้องคดีนะครับก็ยังโต้แย้งได้ว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยยังมีทางสาธารณะอื่นที่สามารถเข้าออกได้อีกนะครับแล้วก็ ผู้ฟ้องคดีเองเนี่ยผู้ถูกฟ้องคดีเองนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาพิเศษนะครับที่จะละเลยการปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใดนะครับ คดีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็ได้รับฟังพยานหลักฐานแล้วนะครับก็ได้มีคำวินิจฉัยนะว่า ทางสาธารณสมบัติเนี่ยเป็นทรัพย์สินซึ่งประชาชนเนี่ยใช้ประโยชน์ ไว้สำหรับประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับจึงถือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับ ซึ่งอยู่ในหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับในการดูแลรักษาคุ้มครองป้องกันนะครับ เพื่อไม่ให้มีการบุกรุกเข้าไปยึดถือครอบครองนะครับก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยเพื่อให้บุคคลดังกล่าวเนี่ยออกไปจากทางสาธารณประโยชน์นะครับเพื่อให้สามารถใช้สัญจรได้เป็นปกติ โดยการที่ผู้ถูกฟ้องคดีนะครับหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะครับเพียงแต่มีหนังสือแจ้งไปยังผู้บุกรุกนะครับให้ออกจากพื้นที่นะครับโดยไม่ได้มีการดำเนินคดีแก่ผู้บุกรุกนะครับหรือผู้ที่เข้าไปยึดถือครอบครองเนี่ย โดยที่ผู้บุกรุกเนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่ที่บุกรุกเนี่ยในพื้นที่สาธารณะมาโดยตลอดนะครับ จึงถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่นะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องดูแลรักษาและคุ้มครอง ที่สาธารณประโยชน์นะครับศาลปกครองสูงสุดก็พิพากษานะครับให้ ผู้ถูกฟ้องคดี ดำเนินการนะครับ เพื่อให้มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดทุกรายนะครับ ออกไปจากทาง สาธารณประโยชน์ สวัสดีครับ